สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสากิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์ครับ
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย PBS ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 16:50 น.เป็นต้นไป ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับคงจะมีความทรงจำในวัยเด็กที่อยากจะเป็นเจ้าของของเล่นอันมหาศาลหรือว่าราชาของเล่นนั่นเอง
และในวันนี้ค่ะ พี่หนุ่มจิตติจำเนียนไวยนะคะเขาก็ได้เก็บเรื่องราวในวัยเด็ก มาถ่ายทอดเป็นงานศิลปะให้เราได้ชมกันค่ะ ไปพบกับพี่หนุ่มเลยค่ะ
พี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
พี่หนุ่มนี่เป็นราชาของเล่นใช่ไหมพี่ไหนของเล่นอยู่ไหนของเล่นอยู่
ะ
นี่ครับ
ไหน เนี่ยนะ
ฮะ
อ่ะ
เยอะ
นั่นเนี่ยของเล่นอยู่ไหน
นะฮะของเล่น
มีอะไรบ้างคะ
มากมายอยู่ในนั้นครับ
มีอะไรบ้าง
อ๋อ คือวาดรูปของเล่น เป็นความทรงจำในวัยเด็ก
ตอนแรกก็
นะฮะใช่ครับ
เป็นคนจินตนาการสูงใช่ไหมคะวัยเด็ก <laughs> อยากจะมี
นี่แล้วคือแต่ก่อนเนี่ยของเล่นนี่ก็ เขามีอย่างนี้แล้วเหรอพี่รูปลักษณะนี้หุ่นยนต์อะไรอย่างนี้เขามีเหรอ
อ๋อก็คือ หุ่นยนต์เนี่ยฮะมัน
ครับ
เป็น สัญลักษณ์ของความสุขในวัยเด็กของผม
อ๋อ
นะฮะ ซึ่งตอนเด็กผมก็จะอยู่กับแม่กับยายกับตาอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า
ครับ
พ่อลุงป้าน้าอาก็จะอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแต่เวลาเขา
อ๋อ
มาเที่ยวหาอะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อหุ่นยนต์ซื้อของเล่นอะไรมาให้
อ๋อก็เลยเป็นความทรงจำความชอบไป่แบบไปในตัวเลยใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช ครับผม อะไรอย่างนั้น
ความสุขของพี่หนุ่มคือหุ่นยนต์ของพี่คืออะไรคะ
ตุ๊กตาบาร์บี้มั้ง
art ของหนูตุ๊กตากระดาษ
หุ่นยนต์เหมือนกัน บอลกระดาษแต่ก่อนพี่เอาบอลกระดาษมาเตะกัน
โอ้ก็เคยเล่นอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูงานของพี่หนุ่มเลยดีกว่าพี่หนุ่มครับแสดงฝีมือให้เราได้ชมกันเลยครับว่ามีของเล่นอะไรบ้าง
ค่ะ
ฮะ
พี่หนุ่มใช้ปากกาเคมีสีเข้มวาดเส้นตัดกันไปมาอย่างอิสระ และวาดรูปทรงเรขาคณิตเล็กๆลงบนเฟรมที่ทาสีรองพื้นด้วยสีดำเพื่อสื่อถึงพื้นที่ในอวกาศก่อนใช้สีสว่างมากขึ้นวาดในลักษณะเดียวกันจนผสานเป็นรูปหุ่นยนต์กระจายไปทั่วทั้งเฟรม
ส่วนมากงานของผมจะไม่ค่อยได้สเก็ตครับจะเป็นการลากเส้นไปตามความรู้สึกฮะแล้วก็มาแต่งเติมเพิ่มเข้าไปอีกที
โอ้โห สุดยอด
improvise เลยเหรอพี่
ใช่ครับ
โอ้
ฮะแล้วมัน
เอางี้มันต้องเกิดปัญหาแน่นอนสิพี่คือแบบว่าอย่างบางที่บางบริเวณบางจุดของเฟรมเนี่ยอาจจะแบบ
อ่า
ไม่สมบูรณ์เนี่ยเราทำยังไงอะ
ครับผมแล้วมันก็คือความสนุกอย่างหนึ่งนะฮะที่เราจะได้ต้องไปแก้ปัญหากับมันตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็บางทีเราลากไปตามความรู้สึกแต่บางทีตรงนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องมาแก้ปัญหาว่าต้องเพิ่มตรงไหนที่จะให้มันดู
ครับ อืม
อืม
สมบูรณ์ขึ้น
พี่หนุ่มคะและการไล่ปากกาของพี่หนุ่มอะค่ะจากสีเข้มมาจนถึงสีสว่าง
ครับ
มีผลต่องานยังไงบ้างล่ะคะ
ก็คือด้วยลักษณะงานของผมที่ใช้ลักษณะของทัศนธาตุทางศิลปะเฉพาะใช้เส้นนะฮะมันจะเป็นแค่2มิติแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ด้วยน้ำหนักที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดระยะของมิติขึ้นในตัวของมันเอง
อืม
นะครับ
อืม
เมื่อวาดเสร็จแล้ว พี่หนุ่มก็แต่งสีบรรยากาศด้วยสีอะคริลิกและปากกาเคมีสีสันสดใส เพื่อทำให้ภาพดูมีมิติและมีชีวิตชีวามากขึ้น
อันนึงก็คือเพื่อจะทำให้ภาพนี้เกิดมิติแล้วก็ไอ้พวก จุดสีอะไรเงี้ยก็จะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่มในเรื่องของความรู้สึกที่มันเหมือนแบบว่ามันสดใสมันดูแบบว่าทำให้เรานึกถึงอะไรเงี้ยครับ
อืม อันนี้ก็คือเป็นคล้ายๆลูกเล่นด้วยที่เป็นการทับซ้อนของสี
ฮะ ใช่ครับ
อืม
อ่าฮะ
นี่ก็คือแต่งเติมได้เรื่อยๆเลยเหรอครับพี่
ครับผมใช่ฮะก็คือมันก็เป็น
อืม
เหมือนเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะฮะเหมือนกับตอนที่เราเรียนศิลปะตอนเด็กๆที่
ครับ
ค่ะ
อืม
บางทีคุณครูก็ให้โจทย์มาว่าแบบว่าให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมาให้เป็นรูปวงกลมมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็
ค่ะ
อ่า
ต่อเติมจากสี่เหลี่ยมไปลงวงกลมนั้นอีกอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
คล้ายๆอย่างนั้น
คือแต่ละภาพนี่อยู่ที่ความรู้สึกกับความต้องการไม่มีผิดถูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
จากนั้นพี่หนุ่มใช้ดินสอไขสีอ่อนระบายวนเป็นวงกลมเพื่อเลียนแบบลักษณะแสงไฟที่ดูนวลตาและระบายเป็นแนวตั้งใต้ตัวหุ่นยนต์เพื่อทำให้ตัวหุ่นดูมีความเคลื่อนไหวก่อนใช้ปากกาเคมีวาดหุ่นตัวเล็กๆลงบนพื้นที่ว่าง
ครับเสร็จแล้วครับ
อ่า
จิตติ
อ่า
<laughs> เย้เสร็จแล้วโอ้โหนี่นะครับ
อ่า เป็นภาพของเล่นของพี่หนุ่มนะคะ
อืมเอ้พี่หนุ่มครับสีดำเนี่ยครับสีโทนมืดมันมีความหมายยังไงหรือเปล่าพี่
ครับ ครับผม ก็ความหมายในงานสำหรับตัวผมเองนะครับก็คือผมรู้สึกว่า
ค่ะ
space สีดำของในงานของผมเนี่ยกับ space ใน universe เนี่ย มันมีลักษณะที่เป็นสิ่งเดียวกันคือ space ใน universe ในจักรวาลเนี่ยมันเวลาเราได้ออกไปอยู่ได้ออกไปเห็นเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
มันไม่ได้บอกเราว่าตอนนี้ปีไหนเวลาเท่าไหร่
อืม
ครับ
กลางวันหรือกลางคืนอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ
อืม
ก็จะมีแค่ตัวเรากับ space แล้วก็ความรู้สึก
ความรู้สึก
ที่เราอยากจะแสดงออกไป
ค่ะ
อืมแล้วทางด้านงานศิลปะล่ะครับพี่
ฮะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะช่วยขับทางด้านของ พวกตัวสีอะไรเงี้ยฮะให้มันดูโดดเด่นขึ้นมาด้วยครับ
อืม ตัวละครตัวการ์ตูนออกมานะครับ
ใช่ครับผม
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจค่ะพี่หนุ่มอยากจะวาดภาพแนวนี้พี่หนุ่มมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็ ผมก็คิดว่าถ้าเรามีความสุขกับสิ่งไหนนะฮะหรือว่าของสิ่งไหนมีความหมายต่อเรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ลองหยิบมันมาลองทำเป็นงานศิลปะดูไม่ว่าจะด้วยการ paint หรือว่าการปั้นมันขึ้นมาใหม่ หรือว่าการทำเป็นภาพพิมพ์เป็นอะไรก็ได้ครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่เราครับผม ลองทำดู
วันนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากเลยนะครับที่ให้เราได้ย้อนความทรงจำในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
การ์ตูนเนี่ยมันต้องดูก่อนว่าเราเขียนเรื่องอะไรเรื่องสารคดีเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องความสนุกฉะนั้น หัวใจมันคือ ถึงมันจะเป็นการ์ตูนแต่มันก็ต้องมีข้อเท็จจริงความน่าเชื่อถือของมันก็คือเนื้อหา มันจะต้องคำนึงถึงผู้คนที่อ่านหรือเด็กอ่านเนี่ยว่า จะได้ไม่เข้าใจผิดในสิ่งที่อ่านอยู่
ในช่วงท้ายรายการของวันนี้นะคะเราจะนำเจ้าดินสอไม้แบบนี้ละค่ะมาทำเป็นที่ใส่เครื่องเขียนกันค่ะ
และวัสดุที่เราจะใช้นะครับก็เป็นนี่เศษดินสอนี่แหละครับ
กาวสองหน้าค่ะ
แล้วก็กล่องหรือว่ากระป๋องครับ
แล้วก็ริบบิ้นหรือว่าด้ายไหมพรมค่ะที่หาง่ายๆ
ครับลงมือกันเลยขั้นตอนแรกนะครับเราเห็นเจ้าดินสอนี้ไหมครับมีปลายลบออกเลยครับ
เราต้องตัดก่อนนะคะ
ครับ
เราก็ใช้เลื่อยนะคะในการตัดปลายดินสอให้มีการเสมอกันค่ะหรือว่าบ้านใครนะคะที่ไม่มีเลื่อยก็สามารถใช้คัตเตอร์ได้ค่ะ
ได้แล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ
เราก็จะนำเจ้ากระป๋องนี้นะครับมาเปิดฝาออกอย่างนี้ครับ
หลังจากนั้นค่ะ
ครับ
แล้วก็นำกาวสองหน้ามาติดรอบๆกระป๋องเลยนะคะเพื่อที่จะนำเศษดินสอที่เราได้ตัดไว้ตั้งแต่แรก
ประกบเข้าไป
มาประกบให้รอบๆค่ะ
ครับ การติดกาวสองหน้านะครับเราจะติดให้ทั่วกระป๋องเลยครับเพื่อที่จะเอาไว้ยึดกับตัวดินสอเนี่ยให้แน่น
หลังจากนั้นค่ะเราก็นำดินสอที่เราได้เตรียมไว้นะคะมาประกบให้รอบกระป๋องเลยค่ะแล้วแต่ว่าใครจะตกแต่งนะคะว่าจะมีการสูงต่ำเหลื่อมล้ำกันแบบไหนนะคะ
ครับ ติดไปเลยไม่จำเป็นต้องเรียงนะ
ใช่ค่ะ
เพราะมันก็ดูเป็นสวยไปอีกแบบหนึ่ง
แล้วก็มีลวดลายไปในตัวอยู่แล้วด้วยด้วยสีของดินสอนะคะ
ใช่ ส่วนไหนที่มันเป็นส่วนที่ ไม่ครบนะครับเราก็สามารถติดอันเล็กๆเนี่ย
ค่ะ ข้างบนได้ด้วย
ไป แต่งเติมให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นได้ด้วย
แล้วแต่ว่าไอเดียของใครนะคะ
ครับ และเมื่อเราติดดินสอรอบทั้งกระป๋องแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมโดยการใช้ไหมพรมเนี่ยนะครับผูกและยังเป็นการยึดให้ติดแน่นมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ค่ะก็จะได้รูปแบบนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่างนี้ครับ
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะที่วันนี้เราได้นำมาฝากกันค่ะ
และเช่นเคยครับเราก็ยังมีกิจกรรมดีๆมาฝากเหมือนเดิม
และสำหรับใครนะคะที่มีไอเดียเจ๋งๆ หรือว่ามีผลงานทางด้านศิลปะที่อยากจะเอามาอวดกัน หรือแม้กระทั่งคำติชมรายการค่ะ ก็สามารถส่งมาได้เลยค่ะ ตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้เลย
ผลงานของใครได้รับเลื่อนออกอากาศนะครับ ก็จะได้ของที่ระลึกจากทางรายการเราไปอีกเช่นเคยครับ
แต่สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ
พบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 16:50 น.เป็นต้นไป วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
หนูคิดว่ามันเป็นรายการที่ดี เพราะว่าหนูเองก็เป็นเด็กที่เรียนศิลปะค่ะพอเวลาเปิดไปอย่างเงี้ยเจอรายการแบบเอ้ยนี่สอนศิลปะ ซึ่งแบบสมัยก่อนมันไม่ค่อยมีรายการอย่างนี้เลย บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบเอ้ยไม่เคยทำงานศิลปะเลย แต่ว่าเอ้ยมาดูมันก็เหมือนแบบว่า ได้แง่คิดได้เปิดโลกเปิดโลกทัศน์หลาย ๆ อย่างอะค่ะ